บริเวณของวัดบนภูเขานั้นเป็นที่ปฏิบัติธรรม ของพระผู้สำเร็จ ของพระบางบทของชาวบางบท ที่ท่านมา ฟังธรรมกับพระเถระ ถ้า ดูจาก รอยเท้าของท่านที่ อยู่ข้างบนตรงที่แท่น พลานหินนั้น น่าจะเป็นรอยเท้าของพระผู้สำเร็จหลวงปู่โลกเทพอุดร หรือหลวงปู่ที่ท่าน มีอายุเยอะที่ท่านมีฤทธิ์ มีฤทธิ์เยอะๆ ถ้าเป็น เกจิตามที่ ประวัติที่อ่านท่านบอกว่าเป็น สันนิษฐานว่าเป็นรอยเท้าของ หลวงปู่ผาง แต่ ความรู้สึกนะความรู้สึกหรือคือภาพที่เห็นเนี่ย ต้องเป็นพระปฏิบัติที่มีอภิญญา มีฤทธิ์เยอะ ถึงจะ เหยียบบนแผ่นหินแล้วก็ อธิษฐานให้มีรอยเท้าได้ ท่านต้องมีฤทธิ์เยอะมากๆ ก็ตั้งใจว่า จะไปขอเจ้าวาด ว่าจะไปบูรณะตรงรอยเท้าท่าน ทำเหมือนกับเจดีย์ครอบไว้ แล้วก็ ทำเป็น เหมือนกับกระจก ให้คนได้มองเห็น คือตอนนี้ มันเป็นที่โล่งๆ บางคนไม่รู้ที่ต่ำที่สูงก็อาจจะไปเหยียบ ไปข้ามโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ ก็อยากจะไปบูรณะ อยากจะไปทำเป็นที่สักการะไว้ คือ รอยเท้าที่ท่าน อธิษฐานจิต แล้วก็ เหยียบประทับไว้นี่ถือว่า ท่าน อธิษฐานให้ลูกหลานที่มาภายหลัง ได้เป็นเครื่องระลึกว่า เมื่อปฏิบัติธรรม ตั้งใจปฏิบัติ ก็จะมีฤทธิ์ มีอำนาจวาสนามีฤทธิ์สามารถ อธิษฐาน รอยเท้าบนแผ่นหินได้ ก็ ตั้งใจว่าจะไปบูรณะ จึงเรียนเชิญญาติโยม ท่านใดที่ มีความประสงค์ จะไปบูรณะสถานที่ วัดเก่าวัดร้างที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์นะก็ จะได้บอกบุญบอกกล่าว แต่ก็จะไปขออนุญาตท่านเจ้าวาดก่อน